สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Special WIW Podcast ครับ รายการที่จะไม่ได้เล่าเรื่องฟุตบอลแค่ในสนาม แต่จะพาทุกคนย้อนกลับไปฟังเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่หลังเสียงนกหวีดเรื่องของผู้คน บ้านเมือง และการเปลี่ยนแปลงของโลกฟุตบอล เพราะทุกตำนานล้วนมีที่มา และทุกทีมต่างมีจุดเริ่มต้นที่ไม่เหมือนกันครับ อยู่กับผมวิว The Special WIW นะฮะ แน่นอนครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลยฮะ ขอบคุณทุกๆคนฮะโหเป็นช่องเล็กๆที่คนดู อี พี แรกตอนนี้ แปดพัน กว่าคนแล้ว ซึ่งโหดีใจมากฮะ เห็นคอมเมนต์มากมายครับ อ่านทุกอันฮะ ไม่ได้ไม่อ่าน แล้วก็อยากจะตอบทุกอัน แต่ ก็ อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง อันนี้ต้องขออภัยด้วย อ่านหมดทุกอัน ต้องบอกว่าอ่านหมดทุกอันจริงๆ เอ่อ บางคนบอกว่าให้ไปเอาขาตั้งไมค์มา มาแล้วฮะ มาแล้วจริงๆมีอยู่แล้วฮะ แต่แค่ว่ารอบที่แล้วคือลืม ลืม ลืมเอามาก็เลย ก็เลยใช้เป็นถือเอา ต้องขออภัยด้วย แต่อีกเรื่องนึงที่ต้องขออภัยจริงๆ ก็คือเรื่องของฉาก อาจจะต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนะฮะ เพราะว่า พูดตรงๆนะฮะ ยังไม่มีงบฮะ ยังไม่มีงบก็เลยต้อง ต้องเอาแบบเท่าที่พอมีก่อนแล้วกันนะฮะ ดีใจ ดีใจมากๆที่ ที่ ที่ทุกคนชอบนะครับ ดีใจมากๆที่ทุกคนคอมเมนต์ ดีใจทุกคนที่ ดีใจที่แฟนเชลซีทุกคนเข้ามาดูกัน แล้วก็จะพยายามมาบ่อยมากขึ้น มาให้มันถี่มากขึ้น เพราะตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะบอกทุกคนว่า เอ่อ อาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้ง เพราะว่ากลัวจะทำไม่ทัน ตอนนี้ก็ยังติดงานอยู่ ยัง ยังเคลียร์เคลียร์งานอยู่นะฮะ ต้องบอกว่าผมก็ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่ขอบสนามด้วย ก็เลยกำลังเคลียร์ๆให้มันเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้มันต่อเนื่องมากขึ้นนะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะฮะ ว่าเข้าเรื่องวันนี้กันเลยดีกว่า ผมขอย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกฮะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเชลซีมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับสงครามด้วย ซึ่งพอผมไปอ่านมาเรื่องนี้น่าสนใจมากครับเลยแบ่งเป็นสอง part ว่า part นี้เป็น part แรกแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมีอีก part หนึ่งเป็น part ที่สอง เพราะว่าสงครามโลกเนี่ยมีทั้งหมดสองครั้ง และเชลซีเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับสองครั้งนี้ทั้งหมดเลย ต้องบอกว่าในเวลานั้นเองเนี่ยเสียงระเบิดเนี่ยกลบเสียงเชียร์ฟุตบอลไปทั้งหมด จากที่อังกฤษเป็นประเทศที่มีการพูดถึงของเรื่องฟุตบอลมากที่สุด กลายเป็นประเทศที่มีผู้คนล้มตายลำดับต้นๆเลยด้วยซ้ำและอย่างที่บอกครับเชลซีกำลังเผชิญหน้ากับสงครามโลกครั้งแรก ที่กำลังจะเปลี่ยนทีม เปลี่ยนคน แล้วก็เปลี่ยนโลกฟุตบอลไปตลอดกาลและเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นตอนที่ชื่อว่า The War Behind the Bridge Part วัน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ซ่อนอยู่หลังสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ขออนุญาตเล่า background คร่าวๆ เกี่ยวกับเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ณ กรุงซาราเยโว ประเทศบอสเนีย มีเสียงปืนที่เปลี่ยนทั้งโลกไปตลอดกาลณตอนนั้นนะฮะกำลังมีขบวนเสด็จของพระที่นั่งของอาร์ชดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์มงกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียและฮังการี พร้อมพระชายาที่เสด็จไปด้วย ขบวนรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนที่ผ่านไปท่ามกลางฝูงชน แต่สิ่งที่น่าสนใจณตอนนั้นนะต้องบอกว่ามีชายกลุ่มหนึ่งที่กำลังแฝงตัวอยู่ พวกเขาคือนักชาตินิยมชาวเซิร์ฟที่หมายจะสังหารรัชทายาทและสุดท้ายครับสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นครับมงกุฎราชกุมารออสเตรียฮังการีพร้อมพระชายาถูกลอบสังหารนะโดยชายหนุ่มเซิร์ฟที่ชื่อว่ากาฟิโลฟิมซิปและสิ่งนี้แหละฮะที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญที่สุดในท้องถิ่นณเวลานั้นและกลายเป็นไฟที่ลุกลามจุดชนวนให้ทั้งโลกเกิดความหายนะแต่ละประเทศก็ต้องประกาศจุดยืนว่าตัวเองจะอยู่ฝั่งใครและตัวเองจะสนับสนุนใครและแน่นอนครับจักรวรรดิออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบียเต็มตัวเยอรมันหนุนหลังออสเตรียครับรัสเซียออกมาปกป้องเซอร์เบียฝรั่งเศสหนุนกับรัสเซียหรือจะเป็นเยอรมันที่บุกเข้าเบลเยียมเพื่อทะลวงเข้าหาฝรั่งเศสและแน่นอนครับประเทศอังกฤษจึงต้องประกาศสงครามกับเยอรมันในวันที่ สี่ สิงหาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์หลังมีเสียงปืนนั้นเกิดขึ้นโลกทั้งใบก็เกิดสงครามสงครามโลกครั้งที่หนึ่งต้องบอกว่ากินระยะเวลายาวนานกว่า สี่ ปีมันไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังทหารหรืออาณานิคมนะฮะแต่มันคือผลพวงของความทะเยอทะยานทางอำนาจระบบพันธมิตรซับซ้อนและมีกระแสชาตินิยมที่รุนแรงมัน อลหม่านไปหมดครับเต็มไปด้วยระเบิดเสียงปืน มีการสู้รบกันหลากหลายประเทศครับความโหดร้ายที่เริ่มต้นขึ้นนะฮะคือแนวรบด้านตะวันตกมีการสูญเสียทหารกว่านับล้านคนบางก็ต้องจมอยู่ในโคลนตายอยู่ในโคลนนะเสียงปืนกลแก๊สพิษและเสียงกระสุนปืนใหญ่ที่ต้องบอกว่าณเวลานั้นเองเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบเดียวที่ทำให้ทุกอย่างเงียบลงทั้งสองฝ่ายผลัดกันยิงกันไปกันมาครับผลัดกันตายโดยไม่มีใครที่จะขยับเขยื้อนหรือถอยเลยหนึ่งในสมรภูมิที่โหดร้ายที่สุดก็คือแม่น้ำซอมครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก แค่วันแรกนะครับที่มีการรบอังกฤษก็สูญเสียทหารไปกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน นายตลอดการรบนั้นฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายมหาอำนาจต่างเสียชีวิตรวมกันกว่าหนึ่งล้านคนความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นทุกแนวรบครับจะเป็นฝรั่งเศสรัสเซียจะเป็นตะวันออกหรือแอฟริกาเหนือจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนฝั่งจักรวรรดิรัสเซียเกิดปฏิวัติในบ้านตัวเองต้องถอนตัวออกจากสงครามขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนแรกแค่ดูอยู่ห่างๆตัดสินใจที่จะกระโดดเข้ามาในสมรภูมิหลังที่เรือของตนถูกโจมตีโดยเรือดำน้ำเยอรมันและมีการติดต่อไปที่เม็กซิโกเพื่อร่วมเข้าโจมตีอเมริกาณตอนนั้นประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันกล่าวอย่างเด็ดขาดว่าโลกต้องปลอดภัยสำหรับประชาธิปไตยหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับทหารอเมริกาหลั่งไหลเข้าสู่แนวรบด้านตะวันตกและทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มตีโต้ได้สำเร็จเยอรมนีเริ่มอ่อนล้าทั้งเศรษฐกิจและสภาพสังคมตัดสินใจเปิดเกมบุกครั้งสุดท้ายและถูกต้านไว้ที่แม่น้ำมานจนทำให้เยอรมันกลับถอยแนวรับเดิมในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสิบแปด ฝ่ายมหาอำนาจเริ่มยุบตัวลง เริ่มถอยแล้วฮะ เริ่มไม่ไหวฮะ มีการช่วยเหลือ มีการเข้าร่วมของอเมริกา ทำให้ฝ่ายของเยอรมันก็ต้องถอยตัวลง จนบัลแกเรียยอมจำนน ออสเตรียฮังการีแตกเป็นเสี่ยง จักรพรรดิวิลเฮมที่สองของเยอรมันสละบัลลังก์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด พร้อมทั้งเยอรมนีลงนามสงบศึกในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และทุกอย่างก็สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการครับโดยทิ้งร่องรอยความสูญเสียในทุกพื้นที่ในทุกแผ่นดิน และในปีถัดมาครับ สนธิสัญญาแวร์ซายถูกจัดระเบียบใหม่ในโลก แต่เต็มไปด้วยเงื่อนไขที่เหยียบเยอรมันแบบจมดิน ไม่ว่าจะเป็นการชดใช้ค่าเสียหาย การสูญเสียแผ่นดิน หรือการยอมรับว่าเยอรมันคือต้นตอของสงครามทั้งหมด สนธิสัญญานั้นนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ปิดแผลให้เรียบร้อยครับ มันก็เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่กำลังรอวันระเบิดนั่นเอง ขณะเดียวกันจักรวรรดิใหญ่ของยุโรปทั้งสี่ เยอรมัน ออสเตรียฮังการี ออตโตมัน และรัสเซียก็ล่มสลายลงทั้งหมด ส่งผลให้ภูมิศาสตร์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงฮะ ประเทศใหม่เกิดขึ้นหลายแห่ง เช่นโปแลนด์ เชโกสโลวาเกีย หรือจะเป็นยูโกสโลวาเกีย และถามว่าในประเทศไทยเนี่ยกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ประเทศไทยหรือแดนสยามในเวลานั้นครับไม่ได้อยู่นิ่งเฉย เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับทรงประกาศสงครามกับเยอรมันและออสเตรียฮังการีในเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พร้อมส่งกองกำลังทหารกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด นาย ไปร่วมแนวรบที่ฝรั่งเศส โดยทหารที่ส่งไปนะครับเป็นหน้าที่เกี่ยวกับการแพทย์ ยานพาหนะ และสนับสนุนส่วนต่างๆ อยู่ด้านหลังของการรบนั่นเอง แม้จะไม่มีบทบาทในแนวหน้าโดยตรง แต่การตัดสินใจเข้าร่วมฝ่ายพันธมิตรก็เป็นชะตาของประเทศไปเลย ประเทศไทยหรือประเทศสยามของเรา ได้เจรจาสันติภาพแวร์ซายและเป็นประเทศเดียวในเอเชียที่ได้ก่อตั้งสันนิบาตชาติครับ และสามารถที่จะเจรจาสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมจากยุโรปได้สำเร็จ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากในการฟื้นฟูเอกสาร และศักดิ์ศรีของแดนสยามให้ทัดเทียมกับนานาชาติในศตวรรษใหม่อย่างแท้จริงนะนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะของ background สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น เริ่มต้นจากการลอบสังหารครับ แล้วก็เข้าสู่สงครามแบบเต็มตัวตลอด นานกว่าเกือบสี่ปี นี่ก็คือ background ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะถ้าชื่อหรือข้อมูลไหนตกหล่นไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตามข้อมูลที่ผมไปสืบหามา นี่ก็เป็นทั้งหมดของ background คร่าวๆแล้วกันนะฮะ ที่เกี่ยวกับสงครามโลกในครั้งนี้ ผมว่าเราต้องเข้าเรื่องของ เชลซีกันแล้วฮะ ว่าเชลซีไปเกี่ยวข้องตรงไหน ไปเกี่ยวข้องยังไง ไปเชื่อมโยงยังไง ลอนดอนในคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ภายใต้ร่มพระบาทพระบารมีพระเจ้าจอร์จที่ห้า อย่างที่หลากหลายคนเห็นกันครับ ว่าตอนนั้นเอง เอ่ออังกฤษก็มีฟุตบอล มากขึ้น มีคนมาเตะฟุตบอลมากขึ้น มีลีกที่เป็นจริงเป็นจังมากขึ้น นักฟุตบอลทั่วเกาะอังกฤษครับ ต้องกลายมาเป็นทหาร ต้องเป็นมากกว่านักกีฬา รวมถึง ผู้เล่นเชลซีหลากหลายสิบคนที่ร่วมเข้าสมัครรบทันทีที่สงครามเริ่มต้นขึ้น หลากหลายสโมสรครับ ต้องส่งนักเตะไปเป็นทหารกัน ไปเป็นแนวหน้ากัน และเชลซีเองก็ไม่ใช่แค่ส่งนักเตะไปเป็นแนวหน้า แต่ยังส่งลูกฟุตบอลไปแนวรบด้วย และมีแคมเปญที่ชื่อว่า Chelsea Football for Tommy มันคือการระดมทุนกันนะฮะ แล้วก็ส่งลูกฟุตบอลไปเป็นลูกฟุตบอลจากเชลซี และตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าลูกฟุตบอลจากเชลซีเนี่ยถูกส่งไป ฟุตบอลนั้นถูกนำไปใช้ในวันคริสต์มาสทูครับ หรือเรียกกันว่าเป็นวันที่หยุดยิง สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยคือทหาร จากอังกฤษแล้วก็เยอรมันหยุดยิงกันในวันคริสต์มาสแล้วก็ไปเตะบอลร่วมกันได้เป็นการพักรบชั่วคราวแล้วก็มาเตะฟุตบอลกันเป็นสิ่งที่ผมว่าไม่มีใครคาดคิดว่ามันเกิดขึ้นจริงอะเพราะว่าพอเลยวันคริสต์มาสแล้ว ต่างคนก็ต้องต่างถือปืนแล้วก็ยิงกันแล้วในวันคริสต์มาสต่อไปหรือรอบต่อไปก็อาจจะไม่ได้เจอคนคนนั้นแล้วเพราะว่าคนคนนั้นได้จากไปแล้วก็ได้ นี่คือสิ่งที่ว้าวมากที่สุดว่าวันคริสต์มาสสามารถหยุดยิงกันได้และอีกหนึ่งบทบาทของเชลซีในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นคือการทำเหมือนเหมือนแคมเปญหรือเป็นโครงการนะครับที่ชื่อว่า Footballer Battalion หรือถ้าแปลเป็นไทยนะครับคือกองพันนักฟุตบอลซึ่งก่อตั้งโดยวิลเลียมจอห์นสันฮิก เพื่อระดมนักเตะจากลีกอังกฤษไปเป็นทหารแล้วก็ทางวิวิอันวูดเวิร์ดอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษและทีมเชลซีคือตัวละครหลักที่เดินรอบสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ ชวนแฟนบอลให้ไปสมัครเป็นทหารภาพตอนนั้นครับเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษและกัปตันของเชลซีครับได้เดินเชิญชวนในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเชิญชวนเหล่าแฟนบอลเชิญชวนนักฟุตบอลให้เข้าร่วมการรบในครั้งนี้ แล้วบางคน ไม่ได้กลับบ้านอีกเลยครับบางคนใส่เสื้อเชียร์บอลมาแล้ววันนั้นเองเขาก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นเครื่องแบบแล้วพร้อมที่จะไปออกรบทันทีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันที่กำลังมีสงครามอยู่และชื่ออย่างแฟรงค์โอฮาร่าครับ ดาวยิงสูงสุดของเชลซีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เมื่อมีการส่งไปรบเกิดขึ้น ก็ต้องมีการสูญเสียครับแล้วก็จะมีคนที่ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย และหนึ่งในนั้นคือแฟรงค์โอฮาร่าครับ ดาวยิงสูงสุดของเชลซีเขาเสียชีวิตลงในสนามรบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า แล้วก็อีกหนึ่งคนคือบ๊อบวิลทิงแฮมหรืออีกชื่อหนึ่งที่คนเขาเรียกกันว่าปอมปอม ไอคอนในยุคแรกของเชลซี ก็เสียชีวิตเช่นกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ส่วนจอร์จเคนเนดีอดีตกองหลังเชลซีก็ไปรบกับกองทัพอเมริกาและสิ้นใจในสมรภูมิที่ชื่อว่าแพทเอิร์นเดลครับมีนักเตะและเจ้าหน้าที่อีกหลากหลายสิบคนครับที่เขาไม่ได้กลับมาพวกเขากลายเป็นชื่อบนเชลซี Roll of Honor แผ่นจารึกที่ระลึกถึงผู้ที่พลีชีพเพื่อชาติและนี่ก็คือการสูญเสียของเชลซี แล้วก็สิ่งที่สโมสรเชลซีได้ร่วมช่วยในสงครามในครั้งนี้นะฮะและอีกหนึ่งเรื่องในปีนั้นเองนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องฟุตบอลกันบ้างนะฮะฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ สิบห้า ครับนี่คือลีกครั้งสุดท้ายก่อนหยุดไปสี่ปีครับ เพื่อให้ทุกอย่างโฟกัสกับสงครามเชลซีได้เข้าชิง เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกครับแต่สิ่งที่แฟนบอลจำได้ไม่ใช่ผลการแข่งขันนะ แต่เป็นภาพของเหล่าทหารที่อยู่เกือบครึ่งสนามที่เต็มไปด้วยเครื่องแบบจนแมตช์นั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่า Khaki Cup Final คาคีคือเครื่องแบบทหารครับสีเครื่องแบบทหารสีน้ำตาลที่อมเขียวอ่อนแล้วก็ Cup Final ก็คือ นัดชิงแชมป์ เอฟ เอ คัพนั่นเองรอบชิงชนะเลิศในนัดนั้นนะครับจบไปด้วยเชลซีแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์ในบรรยากาศที่เศร้าและเงียบสงัดถึงแม้ฟุตบอลลีกต้องหยุดไปแต่เชลซีก็ยังมีการลงเล่นอยู่ในลีกสมัครเล่นและคว้าแชมป์ได้ถึงสองสมัยนะครับในช่วงสงครามโลกเพื่อไม่ให้คนในเมืองลืมไปว่าเชลซียังอยู่ นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทางด้านการรบก็รบไปแต่ในเมือง การใช้ชีวิต ก็ยังต้องคงอยู่แม้ฉากหลังจะเต็มไปด้วยเสียงระเบิดเสียงปืนในประเทศที่ ฟุตบอลเป็นศาสนาเนี่ยมันก็ยังต้องคงอยู่ต่อไปและถ้าถามว่าสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ณตอนนั้นเป็นยังไง คำตอบก็คือได้ถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์ฝึกทหารเป็นที่เรียบร้อย และกลายเป็นเวทีระดมทุนของสังคมอังกฤษ มีการจัดแมตช์การกุศลมีการแข่งขันเบสบอล ระหว่างทหารอเมริกาและอังกฤษ ซึ่งมีทั้งพระเจ้าจอร์จที่ห้าและวินสตันเชอร์ชิล มาร่วมชมและสุดท้ายสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็จบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ฟุตบอลลีกก็กลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า การเล่นหลังจากสงครามเชลซีจบที่สามซึ่งเป็นลำดับที่สูงสุดของทีมในขณะนั้น แฟนบอลกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เต็มความจุอีกครั้งครับแม้จะไม่มีถ้วยแต่การที่อยู่รอดจากสงคราม และกลับมาได้ในฐานะสโมสรที่ยังยืนหยัด มันยิ่งใหญ่กว่าคำว่าได้แชมป์เสียอีกนะฮะและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเชลซี ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับเชลซีมีส่วนร่วมมากมายครับผมว่าอีกหลากหลายสโมสรก็มีส่วนร่วมเช่นกันครับเพราะว่านี่มันคือการที่ต้องสู้เพื่อชาติครับสิ่งที่ผมจะเล่ามันก็คือเป็นเรื่องราวของมุมของเชลซี เชลซีมีการส่งทหารไปเชลซีมีการเปิดแคมเปญส่งลูกบอลและเชลซีมีการเชิญชวน ให้นักเตะหรือผู้ชมกองเชียร์ไปร่วมรบเป็นแคมเปญที่เชลซีทำให้มันเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ที่ทำให้โลกตะลึงไปคือวันคริสต์มาสที่ทุกคนหยุดยิงกันได้โอเคถ้าพูดถึงสงครามแล้วเราอาจจะเห็นภาพแต่สิ่งที่โหดร้าย สิ่งที่ทำให้เสียความรู้สึกแต่สิ่งต่างๆนี้มันก็เป็นเหมือนอดีต ที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นอีกผมและผมก็เชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้แล้ว ก็อยากจะให้สงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ แม้ว่าจะเป็นประเทศไทย หรือจะเป็นดินแดนไหนที่กำลังจะเกิดขึ้น หรืออะไรก็ตามแต่ ผมว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว มันไม่มีอะไรดีหรอกฮะ มันก็มีแต่ความสูญเสีย มีแต่ความเสียใจ มีแต่ร่องรอย มีแต่ความแค้น ผมว่าเรามาทำให้โลกนี้มันน่าอยู่และสวยงามกันดีกว่า และเรื่องของเชลซีในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องสโมสรนะครับ แต่มันคือภาพจำของสังคมในอังกฤษยุคที่ลูกบอลและลูกปืน เดินเคียงข้างกันในประวัติศาสตร์ และเป็นยุคที่เสียงเชียร์เงียบลง แต่จิตวิญญาณของสีน้ำเงิน ไม่เคยเลือนหายจากสนามไปฮะ จบแล้วฮะ นี่ก็คือเรื่องราวของ part ที่หนึ่งฮะ ถ้าเราไม่รู้เรื่องตรงไหน ติดขัดตรงไหน ติชมกันได้เลยนะฮะ นี่ก็เป็น อี พี สอง part ที่หนึ่ง เชลซีกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวตอนหน้าครับ ผมวางไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สอง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใน The Special WIW Podcast ครับโอ้ยก็สุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับ จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ นี่ก็ถือว่าเป็น อี พี สอง ครับ ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอัดนานอยู่เหมือนเคยครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตอนหน้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่มาแน่นอนฮะ ใน part สอง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ